เซฟตี้วาล์วระบบตัดแก๊สดีอย่างไร ระบบการทำงานของเขา เดี๋ยวสมใจการค้ามีคำตอบให้ค่ะ เซฟตี้วาล์วนะคะ คือตัวนี้ค่ะ เวลาใส่แก๊สแตกใส่แก๊สหลุดนะคะ แก๊สจะตัดค่ะ มันจะไม่ปล่อยออกจากถังนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูค่ะ ระบบ safety นะคะ เมื่อเราขันเข้าถังเสร็จ เราเปิดวาล์วถังค่ะ สมมติมือเนี่ยนะคะ เป็นสายแก๊สนะคะ เปิดวาล์วถังนะคะ แล้วเราก็กดปุ่ม safety ค่ะ เห็นเกที่หน้าปัดไหมคะเนี่ยเกขึ้นมาเนี่ยแปลว่าแก๊สมาแล้วนะคะ แล้วเราก็สมมุติเราปล่อยมือนะคะ หน้าได้ยินเสียงไหมคะแช็คนั่นแหละค่ะแก๊สตัดออกไปนะคะ แต่สายแก๊สไม่ปล่อยออกมาเลยนะคะ สายแก๊สหลุดแต่แก๊สไม่ปล่อยออกมานะคะ นี่คือระบบเซฟตี้วาล์วค่ะ การทำงานของเขา เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ สมมุติเราเปิดวาล์วถังนะคะ แล้วเรากดปุ่ม safety ค่ะ เห็นไหมคะได้ยินเสียงแก๊สไหมนะคะ นี่ แล้วถ้ามือเป็นสายแก๊สนะคะ มือหลุด แก๊สไม่ปล่อยออกจากถังค่ะ นี่คือระบบตัดของเซฟตี้วาล์วถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดแชร์กันด้วย เพจสมใจการค้า line 0868178658 ขอบคุณค่ะ